สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ภาพารีวิว อี พี สี่ นะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการรีวิวของไปนานมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ first impression นะคะ กับรองพื้นตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือของ Bobbi Brown นั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวดังของเขาเลยนะคะ ชื่อว่า Skin Long Wear Weightless Foundation อันนี้สีที่พาเลือกใช้นะคะ เป็นสี Ivory นะจ๊ะ ตรงนี้เขาก็จะมีราคาบอกนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าสิบ บาทค่ะ อุ้ยสวยงามเป็นแบบนี้นะคะ แพคเกจจิ้งของเขานะคะ ก็จะเป็นขวดแก้วแบบนี้เลย เปิดมาก็จะมีลักษณะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ อันนี้คือพาเลือกสีตามภาพสวอชที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งพาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะตรงกับ สีผิวพาหรือเปล่า ลองดูก่อน เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย พอดีเลยทุกคน อาจจะสว่างกว่าผิวนิดนึงนะคะ แต่ว่าถือว่าโอเคเลยไม่โดดไป เดี๋ยวพาจะลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวครึ่งหน้านี้เนี่ยพาจะลงเป็นฟองน้ำ แล้วก็อีกครึ่งนึงลงด้วยนิ้วมือนะคะ จะได้เปรียบเทียบแล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้นะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่พารู้สึกนะคะ ก็คือเนื้อมันไม่หนักมากขนาดนั้น สามารถเกลี่ยได้นะคะ แอบมีความ แห้งไวนิดนึงนะคะ ทุกคนดูเนื้อดิ มันไม่ได้มีความเป็นแบบ ลิควิดอะไรเลยนะคะ มันจะมีความเป็นครีมมากๆเลย พามีรอยดำตรงนี้นะคะ ก็จะมาดูว่าเออปกปิดได้มากน้อยแค่ไหน ทุกคน พามีความรู้สึกว่า พาเลือกสีขาวเกินไปอะ <laughs> มัน เออแต่ว่าถ้าทาทั้งหน้ามันอาจจะดูไม่แปลกขนาดนี้นะคะ โอ้โห คนละแบบคนละผิวเลยดูดิ เท่าที่พาลงด้วยนิ้วมือนะคะ พามีความรู้สึกว่าเนื้อค่อนข้างที่จะเป็นครีมมี่มาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พารู้สึกได้เลยก็คือ ถ้าเราจะลงด้วยมือเนี่ย เราควรจะบำรุงหน้าให้แบบเยอะๆเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าสกินแคร์ที่ลงไปอ่ะมันเหนอะเลยด้วยซ้ำมันถึงจะลงด้วยมือได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พาลงครีมไปแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วพาก็ใช้มือเกลี่ย พารู้สึกว่ามันเกลี่ยแบบไม่ค่อยไปเท่าไหร่อ่ะ มันจะต้องใช้เวลานานในการเกลี่ยนะคะ เพราะว่าเนื้อค่อนข้างจะหนักนิดนึง แต่ว่าความปกปิดเนี่ยถ้าทุกคนเห็นจากเมื่อกี้ก็คือว่าพามีรอยดำตรงนี้เยอะมาก แล้วตอนนี้มันแบบว่าจางลงไปเยอะเลย ด้านนี้คือหน้ากริบมาก แล้วที่พารู้สึกเลยนะคะ ก็คือไม่มีความเหนอะบนหน้าเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลงอีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นการลงกับฟองน้ำ layer แรกนะคะ อันนี้คือพาใช้ปริมาณรองพื้นหนึ่งปั๊มเท่ากับหน้านี้เลย ก็คืออันนี้ก็ใช้หนึ่งปั๊ม แต่ว่าอันนี้ถ้าใช้นิ้วลง มันก็เลยจะเหลือรองพื้นบนหน้าเยอะกว่านะคะ เพราะว่ากับฟองน้ำเนี่ยผลิตภัณฑ์บางส่วนมันก็จะถูกฟองน้ำดูดเข้าไปใช่ไหม เออ มันก็เลยจะได้แบบผิวแบบบางเบาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาจะลองบิ้ว พวกแบบรอยดำด้วยฟองน้ำเพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ เอ้ยโอเค ถึงตอนแรกพาจะมองแล้วรู้สึกว่ารองพื้นขาวกว่าหน้าพาไปนะคะ แต่พอ ลงทั้งหน้าแล้วพาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบวอก หรือเปล่า <laughs> เออ ก็ไม่วอกนะทุกคน พารู้สึกว่ามันก็ยังแบบพอไปวัดไปวาเฮ้ย ขอโทษค่ะ พารู้สึกว่ามันก็ยังแบบพอไปวัดไปวากับผิวปกติได้ อันนี้คือหน้าที่ลงด้วยฟองน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าแบบมีความชายมากกว่าด้านที่ลงด้วยนิ้วมือนะคะ นิ้วมือมันจะมีความแบบหนามากกว่า เออ เฮ้ย พาชอบนะ พาชอบเลยอะ พารู้สึกว่าชอบมากกับการปกปิดที่แบบ กริบมากเลยอะ แล้วพาแบบเป็นคนหน้ามันพาก็เลยชอบที่แบบไม่ค่อยมันนะคะ คือตอนเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหน้าเลย ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีรองพื้นหนักๆอยู่บนหน้า เฮ้ยชอบมากแล้วพาแนะนำเลยนะคะ การลงกับฟองน้ำดีมาก เลือกฟองน้ำดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดหน่อยหรือว่าชุบน้ำ โอ้โห มันได้เอฟเฟกต์ที่แบบ สวยมากเลยอะ รอยดำอย่างเงี้ยที่พามีอะมันก็เออจางไประดับหนึ่งเลยอะ แล้วก็ ชอบมาก สวยมาก เป็นผิวที่สวยมากนะคะ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมากว่าหน้าสดเมื่อกี้นะคะ อืม พาขออนุญาตไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของรูขุมขนนะคะ ทำได้ดีมาก แบบ นี่ใส่ inner เยอะเกินไปปะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ finish look หน้าแบบใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าพาปัด bronzer shading แบบฝุ่นนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ปัดแก้มด้วย แต่ว่าแต่งหน้าอันนี้นะคะ พาไม่ได้ลงแป้งใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มีแต่ที่เป็นแบบฝุ่นก็คือปัดแก้ม แล้วก็ลง shading นะคะ พาไม่ได้รู้สึกว่าลงแบบฝุ่นมันยากนะคะ เพราะว่าเนื้อรองพื้นบนหน้ามันค่อนข้างที่จะแบบแห้งอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้รู้สึกแบบติดขัดเวลา ปัดแก้มแบบฝุ่นหรือว่า shading แบบฝุ่นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมาสรุปเจ้ารองพื้นตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ packaging นะคะชอบที่เป็นขวดด้านแบบนี้นะคะ มันดูแบบไม่ติดรอยนิ้วมือดีอะแล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยก็คือหัวปั๊มนะคะ คือโดยส่วนตัวพาเป็นคนชอบรองพื้นหัวปั๊มอยู่แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันใช้ง่ายแล้วก็สะดวกแบบไม่ค่อยเลอะเทอะอะไรแบบนี้ อย่างที่สองนะคะเป็นเรื่องของ texture ละกันก็คือเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมนะคะ อันเนี้ยเนื้อมันขึ้นอยู่กับ ความชอบส่วนบุคคลแล้วว่าเราชอบเนื้อแบบไหน ส่วนตัวพานะ พาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเนื้อรองพื้นที่เป็นครีมมากขนาดเนี้ย พาคิดว่าการใช้นิ้วมือเกลี่ยมันค่อนข้างแบบยากนิดนึงนะคะ มันเหมาะกับการที่จะใช้แบบฟองน้ำเป็นตัวเกลี่ยมากกว่า ถ้าใช้ฟองน้ำอ่ะพาคิดว่าดีมากๆให้ผิวที่สวยมาก แล้วก็ในเรื่องของความปกปิดนะคะ เอาไปเลยแบบเต็มสิบไม่หักนะคะ แบบพาชอบมากมันปกปิดค่อนข้างดีเลยอะพาจะไล่ให้ฟังทีละอย่างเลยนะคะ ก็คือใต้ตาปกปิดมิด รูขุมขนปกปิดมิด รอยดำนะคะ ถ้าจางๆไม่ชัดมากเนี่ยก็มิดอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นรอยดำที่แบบเพิ่งเป็นนะคะ แบบรอยดำที่มันกำลังแบบเข้มมากๆอ่ะ ก็ปกปิดได้ปานกลางนะคะ รอยแดงเนี่ยปกปิดมิดเลย พารู้สึกว่าอืมค่อนข้างประทับใจเลยกับเรื่องปกปิดอะความรู้สึกที่อยู่บนใบหน้านะคะ ไม่รู้สึกว่าหนักหน้า แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่เหนอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้ลงแป้งก็ตาม โอ้ยร้อน อันนี้ เหงื่อออกนะคะ ซับให้ดู มีรองพื้นออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพาจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่ารองพื้นติดทนมากแค่ไหน บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้พากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมาอัปเดตกัน ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็เกือบจะบ่ายสองแล้วแหละ ถ้าให้นับก็ตั้งแต่บ่ายหนึ่งเกือบจะเจ็ดชั่วโมงนะคะ ตอนนี้หน้าพาก็เป็นสภาพประมาณนี้นะคะ มีความมันเกิดขึ้นตรงแบบหน้าผากแล้วก็จมูกอะไรเงี้ย อันนี้คือปกตินะคะ เพราะว่าพาจะเป็นคนหน้ามันอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าแบบสังเกตใกล้ๆนะคะ ตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยจะมีความแบบว่าเป็นคราบนิดนึง ต้องส่องกระจกใกล้ๆเลยนะคะ ถึงจะเห็น เออ แต่ว่าแบบนิดเดียวมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แล้วก็ข้างนี้ก็เป็นคราบอยู่นิดเดียวนะคะ เออ ทีนี้นะคะ พาก็จะมาลอง ซับด้วยทิชชู่นะคะ เพราะว่าไม่มีกระดาษซับมันให้ดูนะคะว่าความมันที่ออกมามันประมาณไหน ทุกคนดูดิ อันนี้คือตั้งแต่แต่งเสร็จพาไม่ได้ใช้กระดาษซับมันอะไรเลยนะคะ ใช้แต่แบบทิชชู่เช็ดเหงื่ออะไรแบบเนี้ย แผ่นทิชชู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่มีรองพื้นติดออกมามากเท่าไหร่นะคะ แบบน้อยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นหน้าที่ซับเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงรองพื้นบริเวณจมูกอะพารู้สึกว่ามีหลุดไปนิดนึงกับตรงหน้าผากช่วงที่พาจะหน้ามันเยอะๆนะคะ โดยรวมก็คือพาชอบมากๆเลยนะคะรองพื้นตัวนี้ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ สัญญาค่ะ